พอลงแบบนั้นเลยบอก ยังสองตะกร้าพี่น้องเอ้ย ยังสองตะกร้าผู้ใดยังบ่ทันได้ก็มาเอาเด้อเนาะใส่บงใส่บาตรพอหมากพอดีตะโมดตะม้อย เช้านี้มากินลาบซีนมาบ่ทันท่านเจ้า
มาได้บ่มากินแล้วนี่
โอ้ยเบิดแล้ว เจ้าว่าเจ้าสิมาข่อยก็พาไปกินเบิดแล้ว
โอ้ยโหด อันนี้ใส่ค่อยแน่
โอ้ยงามแท้งามคือคนห่อแต่พี่น้องเว้ย
สบายดี พี่น้องเอ้ย
เอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
มาห่อข้าวต้มก่อนบัดนี้
ข่อยแล้วเด้ข่อย
เอาเจ้าก็เอาตัวหน่วยนั่นได้มาหน่วยหนึงน่ะ
เอาอีกอันนึงบ่ ยังมี
แล้วห่อลายแบบได้น่ะเนาะ
มาเฮ็ดดินเบิ่งซื่อ
นะ
เฮ็ดลองเบิ่งกันหน่อยว่าห่อไปทุกที่
แซ่บเด้
เออว่าขนมข้าวต้มพัดนะ
บ่ สีมันต้องสิแซ่บอยู่
เอาปลาดูเลยเนาะ เปิดคลิปมาเมื่อนี้ก็ ไปเติมเครื่อง เข้าร้านอีกก้อนปลาดุงเลยหลังจากที่บ่ได้เติมมาจนครึ่งเดือนเลยเนาะ ถึงเติบได้ปลาดุงเลยบ่ได้เติมเครื่อง เติมเครื่องอีกก่อนเนาะ หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง มีหยัง ส่องหยัง ไปส่องหยังสิดอก
ช่วงเบรกรถนี่แหละมันไปได้บ่
เอ้าเบรกหน้าบ่ซะ มาเบรกหลังค่ะ ได้บ่
ไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
เติมเครื่องอีกก่อน
เติมเครื่องอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาไว้ทางนี้ก็ได้บ่แซน เป็นพวกน้ำปงน้ำปลาเนี่ยเอามาไว้พี่ก็ได้มันจังแล้ว
ฮะ
พวกน้ำปงน้ำปลาปลาเด็กปลายังไว้พุ่นก็ได้มันจังแล้วจ้ะ ตัวนี้บัดบ่ได้ย่อไปอีกหั้นนะ อึบอึบอึบมาใหม่พี่หมักไหม้เฮาก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังพันเบิดเนาะ ขนออกมาก่อนเนาะป้ามื้อนี้ แลด อันแจ้งคักดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแจ่มคักดีดอเนาะ จิตจ้าดีดอ ไปเอาข้าวต้มขนมมาเม่นใส่บาตรนำพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อันนี้เลย เติมเครื่องเข้าห้านเลย นั่นคือสมอยสมีบาด เฮ็ดขนมบ่ <laughs> นับข้างในแท้เฮ็ดขนมกะ
นับเบิ่งจะได้จักห่อ
เริ่มห่อได้นี่เนาะ อันนี้ของตู้ยัวบ่
แม่
ของเฮาน่ะมันยังบ่ทันได้ห่อติ
ยัง
ขนเครื่องก่อนพี่น้องขนเครื่องลงก่อนเนาะ ได้บ่พอลงแบบนั้นเลยบ่ มื้อนี้แดดคักเลยมื้อนี้พี่น้อง โอ้ทั้งผ้าโปรดโปร่งดีมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อข้าวต้มขนมอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ขนม เมี่ยนนั้น โอ้หนักเลยนี่เนาะ หนักพี่น้องเอ้ย ยังอยู่สอง <laughs> ย่อบ่ได้ เป็นกำลังใจให้ยืนเป็นกำลังใจให้ เตอหมักใหม่เฮา ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งเองเด้อ
ฮะ
แจงเอง
โดยขอบใจหลายๆมาเงาะเฮาติเนาะพี่น้องเอ้ยยังหลายดีเนาะ ยังหลายยังตะกร้าหนึ่งเด้อหมากแอปเปิ้ลแคะเฮาก็ยังสองตะกร้าพี่น้องเอ้ย ยังสองตะกร้าผู้ใดยังบ่ทันได้ก็มาเอาเด้อเนาะใส่บงใส่บาตรพอหมากพอดีตะโมกตะม้อย ยังงามปล่อยดอยคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ยังสองตะกร้า เราเฮ็ดไปสั่งเนาะพี่น้องก้มซองก้มซองอยู่ เบรกรถบ่ทางหน้าบ่สะพอว่าทางหลัง บาเบรกดังเบิดมันมาซองข้างหน้า
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นห้อย เป็นห้อยขีดเป็นห้อยที่บ่แม่นเลย
เอาเบรกอันว่าเบรกหลังมาอยู่หน้าพี่บ่จ้ะ นึกว่าอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อย่าว่ามันเบิดนำกันหว่าอย่ามันเบิดนำกันได้อย่ามันเบิดไปสี่ล้อได้เลยนะ
ว่าลอกว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นห้อยขีดห้อยเล็กขีดเป็นวงกลมคือกันเด้
เอาเจ้าเปลี่ยน บองหนึ่งนี่บ่แม่นบ่ตัวนั้นกะ
โอ้ยเนาะเกลียดตอนใดก็คือเก่าหั้นแหล้วสมมุติว่าเพิ่น
แล่นกูมือติ
เออ มันเป็นห้อยบ่เฮาแนมไปที่
เอ้ยหา
อ๋อ
เรื่องเสียเงินอีกแล้วเจ้า
อ๋อแนวแบบที่มันเป็นห้อยอันมันเป็นห้อยกลมๆแม่นบ่ มันเป็นห้อยเล็กกลมๆนะขีดแม่ผู้เป็นอาจารย์ปกติมันสิบ่เป็นเด้ แต่ว่ามันขีดห้อยบ่ มันมีในขีดได้เลย
เออ
แต่ว่ามันมีในขีดที่ไหนมัน ใกล้กันแน่นี่
ใกล้สิเบิดได้ติ
นี่บอกมันเป็นห้องนี่มันบ่ได้เป็นตะกี้มันบ่ได้เห็นเด้นี่
อันน้อยขีดนั่นบ่
ห้อยขีดนี่มันจะ ย่านข้างไหนข้างหนึ่งยังบ่ทันได้เบิดคักที่นะแต่ย่านข้างนี้เบิดก่อน ยังได้เปลี่ยนกันเบิดคือเก่าอยู่
ป้าเตอเปลี่ยนนำกันเบิดมันสิบ่ หลายล้านเติบบ่
ไปเบิ่งก่อนมื้อ ว่าถ้าเข้าศูนย์ก่อนนะ
เออ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย สมว่ารถดีดอเนาะ แต่รถได้เลย <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเมียนเครื่องก่อนเนาะ สมว่ารถดีๆรถไปได้เลย เบรกเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเบรก รู้สึกว่าเบรกลงเหยียบลงหลายกว่าเก่าเพิ่นว่าเนาะ เอาค่อยไปค่อยมาเด้อ ค่อยไปค่อยมาว่ะสามฮอดมื้อวันจันทร์
ไม่ต้มมาไว้กินบ่มีแก้ววะ
ฮะ
ไม่ต้ม
โดยหน่อไม้ต้มมันมีอยู่เอาบ่ อยากได้บ่
ไปกินตรงนี้
เออ
ปอกตามแก้วไป
สิเป็นหยัง เอาก็ถอยรถเข้ามามันโฮมก่อนก็ได้อะอยากได้หน่อไม้ต้มไปกินพี่น้องเอ้ยอยากได้นะปอกเอาเองได้ <laughs> เออ
เอาถั่วไว้ให้พ่อปอกเนาะ
เออได้เยอะกำลังเตรียมมาให้กันเนาะใจฮ้อนแท้ มื้อนี้จังใดก็สวยแล้วมื้อนี้นะ
บ่กินยัง บ่กินข้าว
มื้อนี้เป็นมื้อใส่ตันบ่ ลูกชายเดียวใส่โทนบ่กินข้าว มื้อใส่ตัน
ป้อน ป้อนต้องป้อนเอาได้
ป้อนก็เพิ่นบ่กินก็คือเก่าหั้นแหละแกงหัวเนาะ
เจ็บแขวจัก
เจ็บแขวบ่
บอกทำไมเอาไปกินก่อนนั่งมาไม่อยากครับ ซื้อเอามันบ่อยซื้อเอา
ซื้อเช้านี่ไม่ได้ไปหา
ไง
อืม
พอบ่
แจ่วบ่
แจ่ว แจ่วผกจุได้พี่น้อง
เพราะว่าใครสิกินตอนนี้ก็ยังบ่ทันอยาก
ท่านได้อยากมันบ่มันสิอยากประมาณบ่าย โมงบ่ายสองพู้นแหละ
บ่ายโมงแล้วเดี๋ยว
บ่ายโมงแล้ว พาทุ บ่ายสองเถอะนะ พอบ่บ่พอน้องเนาะเบิ่งเอาใส่ถุงมันไหม้เอาเนาะ
2โมง 3 โมงพู้นแหละ มันบ่วิดดอก เป็นหน่อไม้ไล่พี่น้องเนาะ จ้ำแจ่วคักโอ้คักขนาด มันจะว่าไว้กินบ่
ยังอยู่ยังสองห้อย
เออ
ล้าง ลาบปลา
ต้มกินได้อาหาร
ต้มกิน
ใช้ล่างก่อนดิ
ล้างก้อนยังทันได้ล้าง
โอ้ยเนาะเนาะ
เอาไปล้างก่อน ล้างก่อน ว่าสิให้กินแบบนั้นอยู่ ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะสะอาดบ่สะอาดเจ้าเองนะบัด
แล้วเราเอาล่างเที่ยงก็ได้
เออ
เปิดน้ำล่างเพื่ออาหารปัน
ล้างทีละอันเลยอ้าว ยันผลมันออกบ่เบิดบ่ เอาพี่น้องเอ้ยแจ่วกับหน่อไม้ต้มนะปะ
โอ้ยพักแล้ว นี่
เออ ไปถ้วยก็พอ ซื้อข้าวน้ำ
แซ่บเป็นอย่างแล้ว
แซ่บกันยังต้องซื้อ
เพราะว่าซื้อเบิดหลายเติบ
เดี๋ยวเฮ้อเบิดหลายเติบเด้ ซื้อคือกันนะหน่อไม้ก็ซื้อนะหากมันถือกว่าอยู่ข้างนอกดู
เออธรรมดา
เออถือกว่าเฮาไปซื้อกินอยู่นอกดู
ไม่ นี่
พี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดซอยมีตู้กันบัดหัวปิ้นๆอยู่แล้วกันแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเป็นได้ละขนมแม่ตู้หนึ่ง
แต่สบาย
สบายดี
สบายดีเด้อ เฮ็ดข้าวต้มขนมนะมื้อนี้เนาะ
สบายดี เพื่อแตกเพื่อแตนมาจ้ากลัวอย่างช่วยตับ
ต้มขนม สิหยุดมากินก่อนเมื่อยเลยแต่เช้า
มันกินมือสั่ง
กินยังเมื่อย
ข้าวก็เฮ้ยช่อยเอาต้มแล้วมากินกระปวนช่วยกินแล้วจำแล้วยับแต่เพียเซ็บๆอ่ะ
เออ เออ อานนท์ยังบ่ได้กินข้าวจักคำมื้อไหนโมกินข้าวนะ
กินก็กิน ทามก็บ่กินเฮ้ยหั่นน่ะ
กินไม่ได้
เออไปยัดใส่ปากก็บ่กินน่ะ
อ๋อเนี่ยได้
จักเป็นหยังบ่อยู่เป็นมื้อใส่ตันบ่วะ <laughs> ผู้ใดเอานึ่งขนมแล้วผู้ใดให้กินน้องเบิ่ง
นั่งฟังร่างอายอยู่ใส่ตีเลยเนาะ
กำลังนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้นี่พ่อแห้งเลยใส่ตื่นที่ไหน
อันว่าอันนี้ข้าวกำบ่มีตู้นี่ค่ะ
บ่ นก กันมานั่งดิน
กกนางดินนั่นบ่นี่โอ้เดือมคักเลย
นั่งดิน
ดอกนางดินพี่น้องขนมดอกนางดิน เศษกระต้มพัดกำลังนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะแม่ตู้เฮ็ดกระต้มขนม กระต้มขนม
ไข่ยกนะลูก ให้ไปผัดไข่ยก
เอาบ่
โอ้ยลูกข่อยลูกข่อย
โอ้แตกแตกแตก
เอาเด็ด
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
เปิดภาพมาก็เอาถ้วย เอาถ้วยเฮ็ดหยังลูก
มาเอา
ว้ายถ้าเอา
เนี่ย
ถ้าเอา
เอาดิ
เออ เพิ่นสิไปแบ่งขนมกันโอ้ยนึกว่าอันนี้
เด้อ ใส่น้ำตาลเลยนะนี่
เออ โดยใช้กะทิ
ใส่กะทิ ใส่กะทิคือยอกมันคือใส่ไปที่ว่า
เฮาบ่ทันได้เขย่ามันบ่
เขย่าอยู่
ว่าเพิ่นเขย่าแต่ได้ตัดปากมัน
บ่ตัดใส่ทันได้ตัดก็ได้เปิดเขย่า
เออมักไว้บ่ เป็น ข้าวอันว่า
พอไปใส่อันนั้นเนาะไม่ใส่จาน
ข้าวก่ำมาใส่กับอัน
บ่แม่นบ่แม่นข้าวกำ
ฮะ บ่แม่นว่าเอ้าคือเฮาเห็นบ่แม่นข้าวก่ำบ่ข้าวธรรมดาเฮาบ่
ข้าวธรรมดาเฮา ได้ก็ใส่อันนั้นโอ๊ยบ่ได้ดอกบ่แพ้มือดอกน้อยเอ้ย
คนไปเรื่อยๆหั้นแหละ
เดี๋ยว ไม่แม่นต้องมือไม้ของเรา
อืม
<laughs> กินอยู่บ่
เนี่ย
ยันว่าตู้ยงบ่กล้ากิน
ตู้เลยมั้ง
เออแม่นล้างตู้กันแล้ว
ໄປປ້າໄວ້ແດງເລີຍ ใส่แต่ฮ้อน
ความจริงใส่แต่ฮ้อนพุ่นแหละความจริงแล้วอะเพิ่นเฮ็ดอันข้าวต้มพัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้มันเป็นดอกดินบอกเป็นห้องดอกนางดินบ่ดอกหยังข่อยก็บ่จักข่อยเอามาแต่น้ำปลาข่อยเคยกินได้บ่ตายดอก
เคยกินน่ะบ่ตายแล้วเฮ็ดกินอีก
น้ำตู้เย็นเด้อลูกตู้เย็นจะมาน้ำเย็นอยู่น้ำตู้น้ำแข็งเอา
ตู้กะเล่มมื้อนี้ก็คึกคักตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ตอนนี้จนฮอดสิเข้าบ่าย 3 โมงแลงก็ยัง
บ่ได้แล้ว
ยังบ่ได้แล้วอยู่รถเอ้าที่ว่าไปสั่งขมุกขมุมอยู่
เอาจองตัวนั้นกับจองตัวนี้มันบ่แข็งบ่ได้ใจ
จองตัวเด็กกันบ่
นี่
เอาตัดภาพมาอีกบาดนี้ป้ามีนามาห่อขนมซอยพี่น้องเอ้ยมาบาดสิมาซีมนี่แหละมาบ่ทันได้ซีมทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่เช้าเช้านี่บัดกินลาบซีนมาบ่ทันท่านเจ้า
มาได้บ่
โอ้ยเบิดแล้วเจ้าว่าเจ้าสิมาข่อยก็พากินเบิดแล้ว
โอ้ยโคตรอันนี้ใส่ค่อยแน่
โอ้ยงามแท้งามคือคนห่อได้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ห่อแล้วเด้เอาเจ้าก็เอาตัวหน่วยนั่นได้มาหน่วยหนึงน่ะ
ยังมี
แล้วห่อลายแบบได้น่ะเนาะ
บ่เฮ็ดดิเบิ่งซื่อเฮ็ดลองเบิ่งแล้วก็ว่าห่อไปทุกที่
แซ่บเด้
เพราะว่าขนมข้าวต้มพัดนะ
สีมันต้องมีแซ่บอยู่แต่ข่อยเฮ็ดบ่แซ่บ
เพิ่นมาเพิ่นบ่อยากใส่น้ำตาลหลาย
ถ้าว่าบ่เบิด สิมากินน้ำเด้อ
โอ้ยสิไปเบิด
โอ้ย
เบิดแล้ว
ขี้ยังวะมันตายกรรมมานี่
หลานก็เองกักมึงแน่เบ้าซะบ่อยากเลยขี่หยังเพิ่นว่าเพิ่นถามนะหลาน
ขี้แมวอันนี้น่ะข่อยโต้งเอาแต่ละมื้อเออชียัง
สีหยังโว้ย
เข้าใจเราฟิต
สีเล่ลูก
สีเหล่เลยเว้ย
เพิ่นห้องสีเด
สีแดงบ่
สีเด
สียังไง
เออสีอิฐ
สีอิฐบ่โอ้ยอิฐมันบ่เป็นสีเธอ
สีแดง
เออสีแดสีอิฐน่ะมันจะออกสีส้มๆมาเลย
แต่ว่าน้าก็เฮ็ดข้าวสารอยู่แหละ
ฮะเมียนะ
น้าเฮ็ดข้าวสารแล้วก็เฮ็ด
แม่เฮาเฮ็ดข้าวสารอยู่
เออหน้าเห็ดข้าวสารนั่นแบบเป็นข้าวสารแล้วก็เอามากล้วยมาใส่บ่ลูกเออ
แล้วก็ทอดกล้วย
เออแล้วก็ทอดกล้วย
คือบ่มาให้กินแน่
บอกอ้างบอกอ้างแล้วบอกว่าให้กินที่มันเบิดบ่หรือว่าอะไร
ใจมันข่อยไม่ได้เวงเลยได้ยอมเลยเด้อ
ไม่ใช่ขนมมกบ่โอ้
ขนมมกไปเฮ็ดบ่ล่ะ
เอ๊ะโซยังมันเฮ็ดอยู่ขนมมกยังเป็นข่าวจากคู่แชร์อยู่นะ
เสาไว้ถ่ารถเจ้า
เสาไว้จ้าเมื่อยนะเห็นแล้วนี่ของข่อยกันดิ
ไปแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไปเพลงได้อยู่กับป้า
ป้าเพลงเขาห้างให้พี่น้องเลยพี่น้องเลย ฮ้อนฮ้อน เบิ่งสิไปเอาพัดลมมาอีกก่อน เอ้า สะป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ยืดยาวเลยเนาะ แม่น้องอานนท์ก็สิพากันห่อขนมก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย สุกแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเครื่องเลยเนาะ ไปขายลูกไม้ก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปได้พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย